สวัสดีครับทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับ McToonny Channel เจ้าเก่าคนเดิมนานๆจะมารีวิวสักที วันนี้ก็จะมาแนะนำ gaming mouse รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีฟังก์ชันครอบคลุมทุกการใช้งาน และรูปทรงดีไซน์มีความโดดเด่น มีความ high-end ในส่วนของรายละเอียดจะมีแล้วนั้นถ้าหากพร้อมแล้วมาติดตามรับชมครับกับ Signo E-Sport มาในชื่อรุ่น WG900W VORTEX Wireless Macro Gaming Mouse และนี่ก็คือตัวหน้าตากล่องครับ จะเป็นกล่องสีขาวตัดดำและตัวเมาส์ก็จะเป็นสีขาว รายละเอียดบนกล่องที่เป็นเด่นๆ ก็จะมีระบุอยู่ที่บนกล่อง อย่างเช่น สินค้าของ Signo E-Sport จะรับประกันที่ 2 ปีนั่นเอง ก็อ่านเงื่อนไขกันได้ดีๆ ถัดมาด้านขวา ด้านบนตรงนี้จะเป็น RGB 16.8 ล้านสี มาโครโปรแกรม เซนเซอร์เลือกใช้เป็น PixArt PMW 3325 และในส่วนของตรงนี้จะเป็นการเชื่อมต่อเป็นแบบไร้สาย Wireless และเป็นแบบใช้สาย เป็นแบบ Type C เป็นแบบ Dual Mode ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็น Charging Station เดี๋ยวเข้ามาดูกัน ด้านล่างก็จะมีระบุอย่างเช่น 7 โหมด Color Backlight ปรับ DPI ได้สูงสุดที่ 10,000 DPI เลือกใช้ Optical Sensor และสามารถรับรองการกดได้ถึง 20 ล้านคลิก เป็น Gaming Grade Switch ด้านข้างกล่องตรงนี้จะเป็น QR Code YouTube Channel Signo eSport และ Facebook เป็นเพจ Official ก็คือ Signo Thailand เพื่อนๆสามารถติดตามสินค้าใหม่ๆสั่งซื้อสินค้าหรือติดปัญหาการใช้งานใดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่เพจนี้ได้ครับ แล้วก็เว็บไซต์ครับ www.signoesport.com นั่นเอง ด้านหลังกล่องก็จะเป็นในส่วนของสเปคครับ จะเป็นศัพท์ทางเทคนิค ซึ่งด้านบนตรงนี้เขาก็จะระบุไว้เลยว่า up to 46 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปตัวเมาส์รวมถึงตัว charging station นะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็สเปคตรงนี้ครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นครับที่หน้ากล่องนะครับ อย่างเช่นเซนเซอร์ แล้วใช้เป็น PixArt PMW 3325 DPI ปรับได้ต่ำสุดที่ 200 สูงสุดที่ 10,000 DPI Wireless Range ก็รับได้ไกลถึง 10 เมตรครับ Polling Rate ปรับได้ 4 ระดับครับ 125 250 500 และ 1,000 สวิตช์เลือกใช้เป็น Mono Switch รับรองการกดได้ถึง 20 ล้านครั้ง โปรแกรม Bubble Button นะครับ สามารถตั้งค่ามาโครได้อิสระก็คือ 7 ปุ่มนะครับ ที่บนตัวเมาส์เลยนะครับ แล้วก็ Backlight เป็น RGB 16.8 ล้านสี Lighting Effect ปรับได้ 7 โหมด การใช้งานนะครับ ถ้าเราใช้งานในแบบว่าไม่ได้เปิดไฟ RGB เนี่ยจะอยู่ที่ 46 ชั่วโมงนะครับ สูงสุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้งานเป็นแบบเปิดไฟ RGB นะครับ ก็ใช้งานได้สูงสุดที่ 8.5 ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนแต่ละคนนะครับ จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง interface เป็น USB to Type C ครับ สายเป็นแบบไนลอน ให้ความยาว 1.8 เมตร แล้วก็อันนี้ก็คือมิติของตัวเมาส์ครับ 70คูณ130คูณ45มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวเมาส์จะอยู่ที่ 115 กรัม อันนี้ก็เป็นตัวหน้าตาโปรแกรมซึ่งเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ www.signoesport.com ในส่วนของ Support ครับ slash support การรับรองปฏิบัติการสามารถรับรองได้ทุก Windows ครับ หายห่วงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้มาดูอุปกรณ์ในกล่องครับว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี นะครับ Use Manual ครับ คู่มือการใช้งานเป็นแบบแผ่นพับเป็นแบบแผ่นสีนะครับ ซึ่งจะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ ล้วนๆเลย อ่ะประมาณนี้ แต่ก็ดูแล้วน่าจะใช้งานได้ไม่ยากครับ 1 แผ่น ใบรับประกันสินค้า ก็อ่านเงื่อนไขกันได้ดีๆครับ 1 แผ่น สติกเกอร์ 1 แผ่น เอาไปติดกับอะไรก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์นะครับ เป็นแบบสีขาว ตัว Charging Station นะครับ รวมถึง สาย ที่เป็น Type C ครับ 1 อัน เดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของตัวเมาส์กันครับ ตัวเมาส์มาในโทนสีขาวตัดกับสีเทาได้อย่างลงตัว Material วัสดุเป็น ABS บวก PC หรือ Polycarbonate ที่ทาง User Manual แผ่นพับได้ระบุไว้ รูปทรงดีไซน์เป็นทรงสไตล์เกมมิ่งและเป็นทรงจับถนัดมือขวา สำหรับแฟนๆ สาวกของทาง Signo จะคุ้นหูคุ้นตากับเมาส์รูปทรงนี้เป็นอย่างดี เดี๋ยวทีนี้เรามาดูโดยรอบกัน ด้านหน้า จะมีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา ปุ่ม Middle ปุ่มเพิ่มลบ DPI ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นโลโก้ Signo Esport แต่เป็นสีใสๆทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด ด้านซ้ายมือจะมีปุ่มอยู่2ปุ่ม Back Forward และตรงนี้จะเป็นยางกันลื่นที่เป็นสีเทา จะมีปุ่มปุ่มปุ่ม ทำให้จับถนัดมือไม่เลื่อนมือ เส้นมุมโค้งตรงนี้จะเป็นสีใสๆทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด ยาวไปจนถึงตรงกลาง และยาวไปจนถึงทางด้านขวามือ ทางด้านขวามือก็เรียบๆจะมียางกันลื่นที่เป็นสีเทา ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นช่องเสียบเป็นแบบ USB Type C สำหรับใช้งานในแบบโหมด มีสาย ด้านใต้ตัวเมาส์ตรงนี้ จะเป็นพวก Serial Number โลโก้รวมถึง จะมีสวิตช์อยู่นี้ด้านล่าง จะมี 3 แบบก็คือ Off ก็คือปิดการใช้งาน เป็นรูปพระอาทิตย์ก็คือเปิดการใช้งานเป็นแบบมีไฟ RGB และ อีกอันหนึ่งจะเป็นรูปพระอาทิตย์ที่มีเส้นขีดทับไว้ก็คือเปิดการใช้งานแต่เป็นแบบไม่ใช้ไฟ RGB นั่นเอง แท่นชาร์จหรือ Charging Station นั้นมาในโทนสีขาว วัสดุเป็นพลาสติก ABS รูปทรงดีไซน์จากที่มองแวบแรกให้อารมณ์เหมือนส่วนเท้าของหุ่นยนต์โมบิลสูทกันดั้มอะไรประมาณนี้ ตามมุมต่างๆจะมีเป็นมุมโค้ง และตรงนี้จะมีการตัดระดับทำให้ตัวแท่นชาร์จมีมิติที่มากยิ่งขึ้น ด้านบนตรงนี้จะมีขั้ว2อัน เป็นสีทอง ซึ่งจะไปสัมพันธ์กับตัวใต้เมาส์ที่มีขั้ว2อันเช่นกัน และเวลาประกบการชาร์จก็จะประกบเป็นแบบนี้ ซึ่ง การประกบเนี่ยด้านบนตรงนี้ที่ผมเอานิ้วสัมผัสตรงนี้จะมีแม่เหล็กอยู่ด้านใน ในส่วนของตัวเมาส์ตรงนี้ก็เช่นกันจะมีแม่เหล็ก ทำให้การยึดติดของตัวแท่นชาร์จนั้นทำได้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่ ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ตรงด้านข้างตรงนี้เขาเป็นขีดนูนๆทั้งสองด้าน ซึ่งจะไปสัมพันธ์กับตัวเมาส์ใต้ตัวเมาส์ที่เป็นร่องทั้งสองด้านทำให้การวางของตัวเมาส์กับตัวแท่นชาร์จเนี่ย เวลาเราเอามือปัดๆเนี่ย มันจะไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา ที่จะต่างกับรุ่นก่อน ที่เวลาเราปัดซ้ายปัดขวา ตัวเมาส์จะหลุด ตรงกลางตรงนี้จะเป็นโลโก้ Signo E-Sport จะเป็นสีใสๆทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด ถัดลงมาตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะของค่า DPI ว่าอยู่ที่ระดับไหน 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีดก็ครึ่งกิโล ถัดลงมาตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่ของตัวเมาส์ ด้านข้างตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ด้านใต้ของตัวแท่นชาร์จ โดยรอบ จะเป็นสีใสๆทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด เป็นไฟแบบ RGB ด้านล่างก็จะเป็นยางกันลื่น สาย จะเป็นสายถักเป็นสีเทา สายก็ค่อนข้างหนา เชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลย สายให้ความยาวมัน 1.8 เมตร สาย USB Type C เป็นสายสีเทา สายความหนากำลังดีเป็นสายถัก ตรงหัวตรง USB Type C ระบุคำว่า SS แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ ซึ่ง SS ก็ย่อมาจากคำว่า Super Speed แต่ถ้าเป็น SSR สำหรับกาชาสายเกลืออย่างผม ก็ไม่รู้จักคำว่า SSR นะครับ สายตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับตัวเมาส์ สำหรับการใช้งานเป็นแบบโหมดใช้สายนั่นเอง เชื่อมต่อแล้วก็เอาตัว USB Type A ไปเสียบที่ด้านหลังคอมได้เลย ขนาดความยาวสายไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะวัดให้ทีหนึ่ง การเชื่อมต่อเพื่อใช้งานตัวเมาส์ WG900W VORTEX ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ นำสาย USB เสียบหลังคอม ไฟแท่นชาร์จติด เปิดสวิตช์เมาส์เลือกใช้ในโหมดที่ต้องการ ตัวเมาส์พร้อมใช้งานได้ทันที การเชื่อมต่อแบบใช้สาย USB Type C ในกรณีที่เราใช้งานเมาส์เป็นแบบโหมด wireless จนแบตเตอรี่หมด แล้วเรายังติดพันกับงานนั้นๆ หรือเกมนั้นๆอยู่ แล้วอยากใช้งานได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่อยากเสียเวลาในการชาร์จ เพียงนำสาย USB เส้นนี้ เอาสาย USB เสียบที่หลังเคสคอม นำสาย USB Type C เสียบที่ตัวเมาส์ สวิตช์ที่ใต้ตัวเมาส์ในโหมดใช้สาย ไม่ว่าจะสับสวิตช์ไปโหมดไหน ตัวเมาส์สามารถใช้งานได้หมด จะแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือ โหมด off และโหมดมีไฟ อันนี้คือโหมด off ไฟจะติดหมด โหมดเปิดไฟ ไฟก็ติดเหมือนกัน โหมดปิดไฟ ไฟด้านข้างจะไม่ติด ตรงไฟโลโก้จะไม่ติด แต่จะติดตรงนี้ เพียงเท่านี้เมาส์ก็พร้อมใช้งานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปกับการเล่นเกมก็เอาอยู่ โหมดไฟบนตัวเมาส์และ Charging Station มาเริ่มที่แท่นชาร์จกันก่อน สำหรับแท่นชาร์จจะเป็นไฟ Rainbow RGB ซึ่งเขาตั้งค่ามาจากโรงงานแล้ว เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดไฟ เพิ่มค่าแสงไฟลดค่าแสงไฟได้ ไฟค่อนข้างสว่างสดใสมีความสวยงาม ประมาณนี้ ถัดมาที่ตัวเมาส์ ตัวเมาส์จะปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ถึง 7 โหมด ในที่นี้ถ้าเราปรับเปลี่ยนโหมดไฟบนตัวเมาส์โดยตรงเนี่ย เราจะต้องกดคลิกขวากับปุ่ม scroll พร้อมกัน โดยการกดลงไปค้างไว้ 3 วิ โปรแกรมจะเป็นตัวช่วยในการใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย และเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเมาส์ที่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งค่าสีไฟ การตั้งค่ามาโคร การปรับค่า DPI และฟังก์ชันต่างๆ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ signoesport.com เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้ว เลือก Product เลือกเมาส์ มาถึงตรงนี้กดคลิกที่ตรงนี้ได้เลย และเลื่อนลงมาเลือกซอฟต์แวร์ และเลือกซอฟต์แวร์ดาวน์โหลด จะได้ไฟล์หน้าตาประมาณนี้ WG900 วงเล็บไว้ กดเข้ามาจะมีตัวติดตั้งเพียงตัวเดียว กดติดตั้งได้เลย เลือกเมนูภาษา เลือก English กดโอเค กด Next Install แล้วกด Finish หน้าตาตัวโปรแกรมจะเป็นแบบนี้ อินเทอร์เฟซดูใช้งานง่าย เมนูหลักๆจะอยู่ทางด้านซ้าย ส่วนเมนูที่การเป็นการปรับตั้งค่าจะอยู่ทางด้านขวามือ หรืออยู่ตรงกลาง อันนี้แล้วแต่เมนู หัวข้อแรกจะเป็น Light Setting ในส่วนของ Light Setting เราสามารถปรับตั้งค่าสีไฟได้ที่ตัวโปรแกรม จะมีด้วยกัน 7 โหมด โหมดแรกก็คือ Off ก็คือปิดไฟ โหมดที่ 2 จะเป็น Static ก็จะเป็นไฟ fix ดังแบบนี้เลย เราสามารถเลือกปรับตั้งค่าสีไฟได้ เป็นแบบ RGB หรือจะกดตรงด้านตรงซ้ายมือตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมีไฟที่เขาเซตมาให้แล้ว เราก็สามารถจิ้มได้เลย และเป็นการเปลี่ยนไฟแบบเรียลไทม์ คือเราจิ้มสีไหน ไฟก็จะเปลี่ยนได้เลยสีนั้น หรือจะจิ้มตรงนี้ก็ได้ตามชอบ ลองเล่นกันดู ค่า brightness หรือค่าความสว่าง ตรงนี้สามารถปรับได้ 7 ระดับ ถัดมา Breathing สำหรับ Breathing นั้น ในส่วนของ Breathing ตัวนี้สามารถปรับได้ 7 ระดับ จะเป็นการกระพริบเร็วกระพริบช้าได้ 7 ระดับนั่นเอง โหมดนี้ไม่สามารถลดค่าแสงไฟได้ ถัดมา Neon Neon สามารถปรับค่า Breathing ได้ 7 ระดับเช่นกัน ปรับค่า Brightness ไม่ได้ ถัดมา Cycle Breathing Cycle Breathing ก็สามารถปรับค่า Breathing ได้ 7 ระดับ จะเป็นกระพริบช้ากระพริบเร็ว ไม่สามารถปรับค่า Brightness ได้ ต่อมา Wave Wave ก็ปรับความเร็วในการ Breathing ได้ 7 ระดับ ถัดมา Falling ปรับค่า Breathing ได้ 7 ระดับเช่นกัน โหมดไฟก็จะมีประมาณนี้ ถัดมา Button Setting สำหรับ Button Setting เมนูในการเซตจะอยู่ตรงกลาง ซึ่งแต่ละปุ่มจะมีเลขบอก สำหรับเลข 1 เราไม่สามารถปรับตั้งค่า Programmable ได้ เพราะว่าเขาล็อกค่ามาจากโรงงาน การเราเซตค่าผิดพลาดแล้วแบบรีเซ็ตไม่ได้อะไรประมาณนี้ จะปรับได้ที่เลข 2 ถึงเลข 7 ลองกดเข้ามาดู เมื่อกดเข้ามาแล้ว จะมีให้เลือกเป็น Malfunction DPI Profile Keyboard Key Media Macro และ Shortcut ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปในส่วนของหัวข้อ Malfunction หรือหัวข้ออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่จะมีหัวข้อย่อยมาให้อีก อย่างเช่น Malfunction จะมีบอกเลยว่าเป็นว่าเราจะปรับปุ่มไหนเป็นปุ่มอะไร เป็นคลิกซ้ายคลิกขวา forward back double click อะไรก็ว่าไป disable ก็มีอ่ะ ลองปรับเป็น DPI DPI ก็จะเป็นหัวข้อพวก DPI cycle มี DPI บวกลบ Profile Profile ก็จะเป็น Profile บวก Profile ลบ Keyboard Key เราก็สามารถตั้งค่า Keyboard Key ได้ ว่าจะให้กดตัวเมาส์เนี่ยเป็นกดคีย์บอร์ดตัวอะไร Media ก็มีมาให้เช่นกัน พวก Play Pause Volume ลบ Volume บวก อะไรก็ว่าไป Macro ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่า Macro ได้ ก็เป็น Select Macro เป็น Profile Macro กดให้เป็นยังไง Loop Time แล้วก็ Shortcut ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ ถัดมา DPI Setting ตรงนี้ในตัวโปรแกรมเขาสามารถปรับได้ต่ำสุดที่ 100 ปรับได้สูงสุดที่ 10,000 DPI แล้วก็ Polling Rate ตรงนี้สามารถปรับได้ที่ 4 ระดับก็คือ 125 250 500 และ 1,000 Macro Manager ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าโปรไฟล์ของ Macro เราก็สามารถตั้งค่า Macro Name แล้วก็เซตค่า Macro ได้ ในส่วนของการเซตค่า Macro แบบละเอียด เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ YouTube Channel ของทาง Signo Esport โดยตรงเป็น Official ซึ่งเขาจะมีการสอนการตั้งค่ามาโครแบบละเอียด ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ เราสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้ แล้วก็มีสามารถ Export Profile แล้วก็ Import Profile ได้ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นสถานะของแบตเตอรี่ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 100% สำหรับตัวโปรแกรมก็มีประมาณนี้ ง่ายๆเลย ในกรณีที่เราอยากจะรีเซ็ต เรากดตรงปุ่มตรงนี้ได้เลย จะเป็นการรีเซ็ต เป็นค่าโรงงานนั่นเอง หลังจากที่ได้ใช้งานตัวเมาส์ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ แบตเตอรี่มีความจุ 700 มิลลิแอมป์การใช้แบบเปิดไฟ RGB สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 8.5 ชั่วโมง และปิดไฟ RGB สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 46 ชั่วโมงนั้น แบตจะลดก็ต่อเมื่อมีการใช้งานจริง บางช่วงเราอาจจะลุกไปกินน้ำ พักสายตา กินข้าวเข้าห้องน้ำ ทำธุระอะไรก็แล้วแต่ หากไม่ได้ขยับเมาส์ภายใน 1 นาที เมาส์ก็จะเข้าสู่ Sleep Mode ไฟ RGB ก็จะดับ เป็นการประหยัดแบตเตอรี่และยืดการใช้งานออกไปอีก และเมื่อเราคลิกที่ตัวเมาส์ ก็จะเป็นการ Wake Up ไฟ RGB จะติดและพร้อมใช้งานเหมือนเดิม โหมดเปิดไฟ RGB นั้น จากที่ได้ใช้งานประมาณ 5 วัน วันละประมาณ 5 ชั่วโมง ก็จะมีการเล่นเกม ROM ROX นิเกะเป็นแบบเล่นมือนะครับ ก็จะมีการขยับเมาส์ตลอดเวลานะครับ ประมาณ2สัก2ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการเล่นเน็ต ดู YouTube ดู Facebook นะครับ 3 วันแรกแบตลดไป 1 ขีดจากที่แบตเต็มนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ 5 เนี่ยแบตก็ลดไป 1 ขีดรวมกันเป็น 2 ขีดนะครับ ส่วนโหมดปิดไฟ RGB นั้นใช้งานประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แบตจะลด 1 ขีดประมาณวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 เนี่ยครับจำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ นานกว่าที่เคลมไว้อีกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับสไตล์ของการใช้งานแต่ละคน บางคนก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่ใช้งานแตกต่างกันออกไป ระยะแบตที่ลดเนี่ยก็จะไม่ตายตัวเช่นกัน บางคนอาจจะใช้งานมีการขยับเมาส์ตลอดทั้งวัน หรือบางวันอาจจะดูซีรีส์ดูอนิเมะกว่าจะจบตอนก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ขยับเมาส์ จังหวะที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย เราก็อาจจะเอาเมาส์ไปแปะชาร์จไว้นะครับ ก็จะเป็นการยืด การใช้งานออกไปอีก เวลาชาร์จไฟจะเป็นสีเขียวตรงขึ้นตรง scroll lock นะครับ แล้วก็เมื่อชาร์จจนเต็มเนี่ย ไฟสีเขียวก็จะดับไป ตัวเมาส์ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วแม่นยำไม่รู้สึกถึงอาการ delay ด้วยความที่ตัวแท่นชาร์จเนี่ยอยู่ใกล้นะครับทำให้การรับส่งสัญญาณเนี่ยทำได้ดีกว่าที่เป็นแบบตัว USB รับสัญญาณ และแบบไปเสียบที่หลังเคสคอมนะครับ มันก็จะบดบังสัญญาณ นะครับ ส่วนสาย Type C เนี่ยที่ให้มา ก็เผื่อไว้ในยามฉุกเฉิน ถ้าเทียบระหว่างสายไร้สายกับมีสายในความรู้สึก ของผมมันไม่ค่อยต่างกันครับ แต่ในทางเทคนิคอาจจะมีต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ในการกวาดเมาส์เนี่ย เราไม่ต้องกังวลว่าสายมันจะติด สายมันจะตึงหรือสายจะพันกันนะครับ ถัดมาโปรแกรมเป็นตัวช่วยในการใช้งานให้สะดวกขึ้นเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปรับค่า DPI ผ่านตัวโปรแกรมเนี่ยจะปรับได้ถึง 10,000 DPI ในขณะที่เราปรับบนตัวเมาส์ที่เป็น default มาเนี่ย มันปรับได้สูงสุดแค่เพียง 5,000 นะครับ อันนี้อ้างอิงจาก spec sheet นะครับ ส่วนอื่นๆ อย่างเช่นการปรับไฟมาโคร การปรับปุ่มตัวเมาส์เนี่ยก็ปรับได้ง่ายครับ สามารถดูแบตเตอรี่คงเหลือที่ตัวโปรแกรมได้ด้วย โดยรวมถือว่าทำได้ดีเกินคาดครับ หลายๆ คนอาจจะเอะใจว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับตัว WG 900 ที่เป็นสีดำหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าใช่ครับ แต่อันเนี้ยเป็นรุ่นที่อัปเดตปรับพัฒนาให้ดีขึ้นในบางจุด อย่างเช่นตรงแท่นชาร์จครับ ที่มีขีด 2 เส้นนะครับ เส้นขีด 2 เส้นที่ด้านข้างเนี่ย และใต้ตัวเมาส์ก็จะทำเป็นร่องทั้งสองข้าง ทำให้เวลาในการชาร์จ วางได้ตรงตำแหน่ง มั่นคงไม่หลุดง่าย และตัวเมาส์เป็นสีขาวด้วยนะครับ ตัวเมาส์ดู high-end แท่นชาร์จมีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ รวมถึงการปรับสถานะของ DPI นะครับว่าอยู่ที่ระดับไหน เป็นอุปกรณ์เกมมิ่งที่เอามาตกแต่งโต๊ะคอมก็ได้ ออปชั่นครบครันเมื่อเทียบกับราคา เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเมาส์เกมมิ่งไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Signo eSport WG 900W VORTEX ตัวนี้ครับ ก็ถือว่าเป็น White Product อีกหนึ่งชิ้นที่จะมาเติมเต็มในส่วนของ White Series ให้ครบครันมากยิ่งขึ้นสำหรับราคาของเมาส์ตัวนี้จะอยู่ที่ 990 บาท สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Lazada จะเป็น LazMall ที่ทาง Signo วางจำหน่ายเองนะครับ เพื่อนๆสามารถหาโค้ดส่วนลดมาใส่ลดเพิ่มได้นะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้ฟรีค่าจัดส่งด้วย เมื่อซื้อสินค้าครบ 500 บาทนะครับจากร้าน Signo นะครับก็ส่งฟรีนะครับ ในส่วนของ Shopee ก็จะเป็น Shopee Mall ครับ ก็ราคาจะโดดขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 1,050 บาท ก็สามารถหาโค้ดส่วนลดมาใส่ได้เช่นกัน หรือตามช่องทางอื่นดังนี้เลยนะครับ หาซื้อง่ายครับ นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ราคาจับต้องได้ต้อง Signo eSport สั่งซื้อง่าย ส่งไว รับประกันถึง 2 ปีครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Signo Thailand นะครับ ที่ได้ทำการจัดส่ง gaming เมาส์ไร้สายอย่าง Signo eSport WG 900 VORTEX มาให้ได้ทำการรีวิว ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลให้ผู้ที่สนใจเมาส์รุ่นนี้ได้ไม่มากก็น้อยครับ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใด ข้อมูลขาดตกบกพร่องประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ